สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับ ท่านใดมารับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้บุญบารมีเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับณเวลานี้ผมพาครอบครัว มาถึงวัดหงส์รัตนาราม พระอารามหลวงนะครับ บางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร พาเด็กหญิงชนกนฤมล ชื่อที่ได้รับการประทานนามใหม่ของน้องพาขวัญศรีเด็กหญิงชนกนฤมลศรีสมพงศ์มากราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมีชัยนะครับเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม พระอารามหลวง แห่งวัดหงส์ที่นี่ณเวลานี้ผมพาภรรยาและครอบครัวบุตรชายบุตรสาว มากราบ นะครับเจ้าตากนะครับ พระเจ้าตากองค์พระเจ้าตากนะครับ ก็ขอให้ FC ผมทั่วประเทศที่รับชมคลิปผมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับตอนนี้กำลังตักน้ำมนต์กลับด้วยนะครับ นะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับ มีความสุขกายสุขใจนะครับ แผ่นดินครับมาทุกครับหน่อยครับนี่มาพ่อถ่ายคลิปแล้วนะครับสวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทุกครับในลูก
น้องพาขวัญถอดรองเท้าก่อนลูก
น้องพาขวัญจ้าเนี่ยลูกจ้าสวยๆจ้าจ้าสวยๆจ้าสวยๆใส่กล้องจ้าเก่งมากเด็กหญิงชนกนฤมลครับหรือน้องพาขวัญเดี๋ยวถ่ายน้องไว้ก่อนนะพี่ใส่รองเท้าแป๊บนึง น้องตั้มสวัสดีครับน้องตั้มน้องตั้มนี่ก็เป็น
สวัสดีครับ
น้องชายที่อยู่ดูแลท่านพระอาจารย์นะครับและขับรถให้พระอาจารย์บ่อตรงนี้ประวัติความเป็นมายังไงน้องนะ FC พี่เจนี่นะ
โอ้โห รายละเอียดผมก็ไม่ค่อยเป๊ะนะเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ครับ คร่าวๆเนาะไม่เป๊ะไม่เป็นไรเอาคร่าวๆครับ
คร่าวๆก็มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากมาตั้งค่าย
นี่คือ
ไว้ที่นี่ครับ
อ๋อ
ก็บ่อนี้เป็นบ่อไว้สำหรับชำระ ร่างกายชำระล้างดาบของพระเจ้าตาก
อ๋อ โอ
ครับ
้ชละร่างกาย
เขาก็เลยเป็นเรียกเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
อ๋อ นะครับ ก็อยู่ตรงด้านหลังด้านข้างของวัดเนาะ
ใช่ครับด้าน
โซนนี้ด้านข้างไหม
ถ้าเรามองจากหน้าวัดเข้ามาหน้าวัดจะอยู่ทางท่าน้ำริมน้ำถ้าเข้าจากหน้าวัดเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายแต่ถ้ามาทางถนนทางรถเนี่ยจะอยู่ทางขวามือ
อ๋อในอดีตหน้าวัดจะอยู่ริมน้ำใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าจะเดินทาง
น้ำตรงนี้คือแม่น้ำอะไรเป็นคลองหรือแม่น้ำครับ
เป็นคลองครับ
อ๋อชื่อเรียกคลอง
คลองบางกอกใหญ่
บางกอกใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตรง
อ๋อสวัสดีครับคุณพี่นะครับนี่
ถัดไปตรงนู้นจะเป็นคลองบางกอกน้อยแล้วก็คลองบางกอกใหญ่
ครับ อ๋อบางกอกน้อยนี่บางกอกใหญ่หน้าวัดในอดีตก็คืออยู่บางกอกใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่ได้เดินไปกราบศาลเพียงตาขององค์พระเจ้าตาก
ศาล ใช่ ครับ
ตรงนั้นก็คือประวัติความเป็นมาก็คือ
ประวัติความเป็นมาก็คือชาวบ้านในสมัยนั้น คือแบบว่า พระศพ
อ๋อพระศพ
ครับพระศพกำลังจะเคลื่อนย้ายไปที่วัดอิน แต่ว่าพระโลหิตของพระเจ้าตากเนี่ย
ไปจ้าลูก
หยดลงตรงนั้น ชาวบ้านในสมัยนั้นก็เลยทำศาลเพียงตา
อ๋อ
เพื่อไว้ระลึกถึง
อ๋อ
ครับเพื่อให้ระลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตาก
อ๋อ
ก็เลยมีแค่ศาลเพียงตา
อ๋อจริงๆนะครับพี่จอนนี่เนาะ
ครับ
ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่รับใช้ประชาชน ได้ออกจับกุมผู้ร้ายมาทั้งชีวิตราชการตั้งแต่เป็นพลตำรวจ ศรัทธาในองค์พระเจ้าตากมาโดยตลอด
ครับ
ที่บ้านก็เคารพนับถือมีทั้งรูป ของพระเจ้าตากนะครับ โอ้มาผู้มีโอกาสมาและยิ่งได้มารู้ทราบเรื่องราวประวัติความเป็นมาสถานที่แห่งนี้ในอดีตยิ่งรู้สึก ภูมิใจนะครับที่ได้ มาเราอยู่ใต้พระบรมศรีสมภารตั้งแต่รุ่นสมัยพระเจ้าตากออกรบ
ครับ
จนได้เรามีเอกราชเราได้มีแผ่นดินอยู่มาจนทุกวันนี้อ๋อ ตรงนี้โอ้มีน้ำพุด้วยสวย นะครับ มีโอกาสนะครับพี่น้อง FC ผมนะครับ ทุกท่านวัดหงส์นี้อยู่ตรงไหนน้องถ้า FC พี่อยากจะเดินทางมาทำบุญมา
ง่ายๆเลยคือวัดอรุณ
วัดอรุณ
ครับถ้ามาวัดอรุณถูกก็มาวัดหงส์ถูกเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดอรุณ ครับ เส้นถนนวังเดิมถนนอิสรภาพ ครับวงเวียนใหญ่ มาได้หมดเลย
อ๋อวงเวียนเส้นวงเวียนใหญ่
ครับ
มาได้เลยเนาะ
ครับ
อ๋ออู้น้ำตก อู้ยสวยงามจังเลย โอ้ย อ๋อ ดูน้ำ
ดูน้ำตกเลย
โอ้ดูน้ำตกลูก ยืนบนก้อนหินถึงจะได้เห็นน้ำตก นิน โอ้ยเย็นเลยลูก อยากอาบเลยลูก อยากอาบเลยใช่ไหมแผ่นดินอยากอาบเลยต้องสุดยอดใส่กล้องก่อนแล้วสุดยอดก่อนสุดยอด สุดยอด แผ่นดินอยากอาบครับ
อาบเลย
วันนี้มีโอกาสได้พาลูกทั้งสองและครอบครัวต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเมื่อเช้าก็ได้เจอพระอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็สักพักจะได้เข้าไปหาพระอาจารย์อีกรอบนะครับ พระอาจารย์ให้มาเดินกราบไหว้พระมีหลวงพ่อแสนด้วยเนาะเมื่อกี้
ใช่ครับหลวงพ่อแสน เป็นพระลูกพี่ลูกน้องกับพระแก้วพระสุขพระใสพระเสริมพระแสน
อ๋อ
เนี่ยครับทั้ง5 องค์
อ๋อ
ครับ
วัดนี้มีพระแสนด้วยนะครับมากราบมีโอกาสมากราบพระแสน
ตาก็เข้า
ถ่ายคลิปต้องไม่งอแงนะ
ดิน
ไม่งอแงลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่นะครับ
พาไปเล่นน้ำเลย
โอ้เล่นน้ำไม่ได้ลูกเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับน้องแผ่นกินได้เอาน้ำมนต์ลูบหัวยัง
รูปนะครับ
นั่นแหละครับ
อาตั้มรูปให้นะคะ
อาตั้มลูบให้แล้ว หาตามรู้ไหมไปเดี๋ยวเราจะได้เดินไป ด้านหน้ากุฏิของพระอาจารย์ครับ ตรงนี้ก็คือพระประจำวันเกิดใช่ไหม
ครับ
ฮะ
เพราะส่วนมากเขาจะตามวัดทั่วไปอ่ะก็จะมีให้แค่ เติมน้ำมันตะเกียง
อ่า
ตามประจำวันอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้ก็เรามีศาสตร์น้ำมนต์เราก็
อ่า
adapt ให้มีการส่งน้ำพระได้ตลอดเวลาครับ
อ๋อ อ๋อ ก็มีคุณป้าดูแลอยู่ต้องขอบคุณมากนะครับคุณป้าก็ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพระขวัญมาโดยตลอดนะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาคุณป้าก็ น้องพระขวัญเมื่อกี้คุณยายให้ตังค์ด้วยมาจ้าอยากจ้าให้พ่อดูก่อนมาจ้าให้พ่อดูก่อนจ้าโอ้ย
สู้ตายสู้ตายสู้ตายนี่
<laughs> เก่งครับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะ
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับนะ
ดูแลสาธิตดีๆเด้อ
ครับโอ้น้องเลิฟนะครับอยู่กัน
น้องเลิฟ
ครับกับคนพิการคนหนึ่งเอามาอยู่นำมันก็สร้างรอยยิ้มแต่ได้
สาธิตอ่ะ มวนคักมันใหญ่
<laughs> ม้วน เป็นเขาน่ารักเขามาตรฐานของเขาครับ นะครับ
มาลูกมา
ไป
ทาแป้งไหมครับ
เดี๋ยวพ่อรดน้ำ นะครับวันเกิดพ่อก่อนนะ ผมเกิดวันเสาร์นะครับโอ้พระนาคปก ขอให้ผมและครอบครัวตลอดจน FC ผมทั่วประเทศนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับสุขสมหวังค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เด้อยาเด้อมีองค์ปู่นาคราชตัวนี่วันเสาร์นี่ โอ้ โอ้ วันเสาร์ พระนาคปกอ๋อโอ้เอาเดี๋ยวจะได้นิมนต์พระนาคปกสักองค์ไปตั้งตะงานที่ทุ่งนา สาธุ มา น้องน้องน้อง ถ่ายรูปให้น้องเขาหน่อย ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้แม่อุ้มก่อนลูกให้แม่ ป้าเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปกราบพระอาจารย์ก่อนเด้อครับเด้อครับ
ไปล่ะไปโชคดีเด้อโชคดีโชคดีล่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีคนหักคนหอมหลายๆแล้วลูกเด้อสาธุสาธุ
ครับ สา ธุสาธุมีโอกาสว่างๆผมจะขึ้นมาหาอีกนะครับเดี๋ยวหาเนี่ยมาฝากนะครับ
ไปล่ะไป เป็น มาถือข้างแล้ว
ครับ
มาถือข้างแล้วมากราบมาขอพรเพิ่นอาจารย์เจ้าคุณเราดีดี
โอ้ครับ
ดีคักล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ ลูกศิษย์คนหนัง
ครับ
เจ้าเป็นนายยังไง
แม่บอกครับ
นี่น้อยๆมาบวชที่เด้อบัด
เนี่ยเดี๋ยวมาบวชนี่เลยมาเลยเกาะขาไปเกาะขาไป เกาะขาไปสุดยอดไปสุดยอดใส่กล้องเลยลูก อ๋อ
ไป ไหนพ่อ
ป้าครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับป้าเดี๋ยวมามีโอกาสมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมเอาผสมมาฝาก
เป็นหยังจ้า
ครับครับ
เฮ็ดแนวอันนี้พร้อม
ครับ อะไรกัน
เฮ็ดแนวอะไรขายพร้อมสิลูก
แม่ครับขายเมียผมขายของออนไลน์ครับขาย
ไม่ได้จ้างหรอก
ครับครับครับ
โอ้
ครับ
โชคดีค่ะ
เมื่อกี้งั้นเมื่อกี้คุณยายให้ตังค์หนูเดี๋ยวหนูอย่าลืมเตือนพ่อนะให้ส่งปลาส้มมาให้คุณยายทานนะคะลูกอย่าลืมเตือนนะให้แอดมินเราส่งมานะคะ แอดมินลูกพ่อเจ็บหลังจังเลย ให้พ่อทำไงดี <laughs> พ่อเจ็บหลังแล้วสุดยอดใส่กล้องเลยสุดยอด สุดยอดก่อน สุดยอด
พา
นี่ครับอันนี้เป็น
ไปว่ายน้ำหน่อย
หินอาคม
อ๋อ
ที่
พ่อจ๋า
สมัยนั้นท่านพญาสมเด็จพญาสุกไก่เถื่อน
พ่อจ๋าครับ
ท่านมาแล้ว
อ๋อ
พ่อจ๋าไป
ทีนี้ ท่านใส่ย่ามมา
อ๋อ
เป็นลูกเล็กๆที่เป็นเรื่องเล่ามานะครับเป็นลูกเล็กๆเสร็จปุ๊บเขาท่านควักออกมามี5
อ๋อ อ๋อ
ลูก
อ๋อ
ก็กลายเป็นลูกใหญ่แบบนี้
อ๋อ
ก็เลยฝังไว้ในสระสี่ลูก
เราน้องดินหน่อย
อ๋อ
ก็เหลือไว้นี่ลูกหนึ่ง
พ่อเรา
ไป
ดินหน่อย
โอเล่ปลดล็อกอันนั้นฟังเดี๋ยวพี่จะเอาดีไปเก็บ ปลดล็อกรถได้ไหม
ไป เดี๋ยวพ่อพาไปกราบพระอาจารย์
อาจารย์ไหน
พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณ
คุณไหน
ท่านเจ้าคุณมีชัยลูก
ใครไหน
อะไรนะครับ
ไปไหน
นี่ไงครับกุฏิพระอาจารย์ ที่นี่อยู่กรุงเทพนะไม่ใช่ทุ่งนาเรานะอย่าสนนะลูก ดื้อไม่ได้นะครับ ดื้อถ้าหนูดื้อหนูพูดไม่ฟังพ่อเนี่ยพ่อไม่ให้กลับทุ่งนานะครับรู้ไหมครับ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่า
ถ้าไปเจอหลวงปู่เดี๋ยวรู้ดื้อๆหลวงปู่
อ่า
ค่ะ
อ่า เจอหลวงปู่ ไป ไป ไปกล้องตามมาเลย โอ้ มาถึงแล้ววิทหารลูกมีทหารด้วย
พ่อ
<laughs> ทหาร
พ่อจ๋า พ่อจ๋าเป็นตำรวจ
อาจารย์เป็นตำรวจ
พ่อจ๋าก็เป็นตำรวจเหมือนกันตัวเล็กก็เป็นตำรวจตัวนี้ก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
เดี๋ยวนั่งรอตรงไหนมีพัดลมหน่อย นั่งเลยตรงนี้เย็นๆห้ามไปไหน นั่ง นั่งกับพ่อ นะครับมีโอกาสมา
เอาน้ำครับเดี๋ยว
หันด้านนี้ก็ได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องมากขอบคุณพี่ครับขอบคุณมากครับอุ้ยเอาน้ำไหมลูกทุกครับก่อนทุกครับก่อนทุกครับ จ้าจ้าด้วยลูกจ้าด้วย
แม่ขอเปิดให้หนูหน่อยค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่ ครับ
แม่ขอไปหนูคอน
กุฏิพระอาจารย์
เปิดให้ไหมลูกปะ
พี่ครับ
เปิดได้ไหมเปิดได้ป่ะ
ได้ มีลอง
อ่ะ
ไม่มีแต่แม่เอาค่ะ
เข้าไปได้เลยตอนนี้ได้คุยได้นานฉัน11 โมง 15 นาที
อะไรนะครับ
เข้าไปตอนนี้ได้คุยได้นาน
ก็ต้องให้ตั้มไปบอกให้
อ๋อไม่ต้องเข้าไปได้เลย
11 โมงที่สันเทศก่อน
อ๋อ เดี๋ยวต้องให้ มีแขกอยู่ไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีไป
เชิญได้เลยครับ
ไป ตั้มล่ะ ไปพี่ แผ่นดินพระขวัญเถ่ามาที่ล่ะ มา เดี๋ยว พี่กิตจะ ไป น้องพ่ายเขาไป ตั้มไม่ได้ล่ะ นมัสการครับพระอาจารย์ครับ ครับมาตัวเล็กลูกมาเร็วมาน้องพระขวัญ มาโอ้ กราบพระอาจารย์ลูกกราบพระอาจารย์ ครับ
ตัวเล็กนะ
ครับ
ตัวเล็ก
คืน
อยากโทรหลวงปู่
กราบนะอรหังสมาอรหังสมาให้หลวงปู่ฟังหน่อยลูก กราบเดี๋ยวพ่อพากราบก่อนนะครับกราบก่อนกราบครั้งแรกกราบ กราบเอากราบสิลูกกราบลงเอาหัวลงกราบ กราบ น้องแผ่นดินอรหังสัมมา
ไหนหลวงปู่ดู
อรหังลงมาให้หลวงปู่ฟังหน่อยครับ อรหัง
หังหังหังมาหังหูหัวข้ากะวะ พุทธังข้ากะวะหันทีมาเฮมีกา
สบายต่อลูกสบายต่อลูก
ฮะชาโตฮะกะวะหังหูหิมา
เอาเลยสุปฏิลูกสุปฏิ
ปฏิปโนฮะกะวะหังหูหิมา
ครับ ชื่อน้องแผ่นดินครับเพิ่งกำลังจะ3 ขวบนะครับ
ไหนคนไหนพี่สาว
น้องพ่อชันเด็กหญิงชนกนฤมลที่พระอาจารย์ประนานามให้ ลงบอกชื่อให้น้องปู่ฟังสิครับเลยชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงชนกนะฤมลค่ะ ชื่อจริงชื่อชนกนะฤมลค่ะส่วนชื่อเล่นชื่อยะมุนพร
ไม่ใช่ชื่อเล่นชื่อน้องพาขวัญ
ค่ะ
เก่งจังเลยนามสกุลอะไรคะ
นางสกุลน้องฮา
ไม่นามสกุลศรีสมพงษ์ค่ะ
หนูอายุกี่ปี
กี่ขวบแล้วลูก
5 ขวบค่ะ
โอ้ยเก่งเก่งมากเดี๋ยวพ่อจะเล่าเรื่องราวของหนูให้ฟังนะลูกเนาะ
เรียนหนังสือหรือยังลูก
อยู่ตรงนี้อยู่
อยู่โรงเรียน25ค่ะ
กันละ
ชั้นอนุบาล3/4ค่ะ
อนุบาลนะครับ พ่อจะเล่าให้เรื่องราวของหนูให้ฟังนะลูกหนูได้รับการประทานเมตตาจากท่านพระอาจารย์อย่างมากในวันที่หนูป่วย ท่านพระอาจารย์เป็นห่วงหนูมากรู้ไหมลูก พระอาจารย์สวดมนต์ให้หนูด้วยรู้ไหม
ใช่
ท่านพระอาจารย์โทรหาคุณพ่อและเป็นห่วงทั้งหนูและคุณยายของหนูตลอด
อืม
จนวันนี้หนูแข็งแรงขึ้นพ่อก็เลยพาถือโอกาสพาหนูมากราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์
อืม
หนูกราบพระอาจารย์อีกรอบลูกกราบสวยๆ
กลับไปสวยที่ลูก
กราบสวยๆให้พ่อดูนะคะกราบ
อะไรก็มาก็เป็นแล้วเนี่ย
กราบ
สองครั้ง
กราบกราบ
สามครั้ง
กราบ
อืม
นะครับโอ้ยเก่งลูกได้ชีวิตคืนครับพระอาจารย์
อืม เออ
ก็ดีใจครับเหตุการณ์วันนั้นนะครับ ก็ <laughs> เลยถือโอกาสพาเขาและ เจ้าตัวเล็ก
เอ
จะกวดน้ำ
อ มันห่างกันกี่ปี พี่กับน้อง
คนนั้นจะเข้า3 ขวบ
ค่ะ
ก็เท่ากับมันห่างน้องห่างพี่
คน 3 ปี 3 ปีคนนี้กำลังจะเข้า6ครับพระอาจารย์
สองอ๋อ
ครับครับ
อืม
จะเข้า6ครับพระอาจารย์
เราจะเข้าหกเข้าหกนี่เข้าปหนึ่งอย่าง
ครับ อนุบาล3 ครับ
อนุบาลสาม
ผมเอาจากเข้าปหนึ่งมันต้อง7
ขึ้นไป
ขวบ
ครับครับ
เบาลูกเบา
เห็นไหม แผ่นดิน แผ่นดินพี่กิตเอาภาพมาหน่อยโอ้ยเลย stop ก่อนก็ได้ครับได้ครับท่านมีโอกาสนะครับ FC ผมมากราบ พระอาจารย์นะครับและมาทำบุญไหว้พระที่วัดหงส์รัตนารามนะครับสถานที่แห่งนี้คือพระอารามหลวงนะครับอยู่ที่เขตบางกอกใหญ่ครับผมขออนุญาต พาลูกและภรรยากราบพระอาจารย์อีกนะครับขอให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้พบแต่ความสุขบุญบารมีขององค์พระเจ้าตากบุญบารมีของพระองค์ท่านเจ้าคุณมีชัยขอให้ปกปักรักษา FC ผมทั่วประเทศค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีชัยไปทุกคนครับขอทุกท่านครับคิดดีทำดีต่อไปผมสัญญาผมจะเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีและเป็นประชาชนที่ดีของแผ่นดินนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ